สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราก็มีข่าวที่แสดงถึงความก้าวหน้าของกองทัพไทย และความก้าวหน้าของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ โดยล่าสุดกองทัพบกไทยกำลังจะได้รับมอบ 3 สุดยอดอาวุธใหม่ ที่เป็นผลผลิตจากฝีมือคนไทยแท้ๆจากสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ อาวุธเหล่านี้ไม่เพียงแต่จะเพิ่มแสนยานุภาพของกองทัพไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นพลังป้องปรามที่สำคัญที่สุดในการรักษาอธิปไตยของชาติได้อย่างดีเยี่ยมเลยล่ะครับ คุณผู้ชมครับเรามาเริ่มกันที่พระเอกตัวแรกกันก่อนครับ นั่นคือจรวดไหลลำกล้องนำวิถีแบบ DTI-1G อาวุธชนิดนี้คือ Game Changer ที่จะถูกส่งมอบให้กับศูนย์การทหารปืนใหญ่ของกองทัพบกไทย DTI-1G เป็นอาวุธระดับยุทธการและยุทธศาสตร์ ด้วยระยะยิงไกลถึง 150 กิโลเมตร มันถูกออกแบบมาเพื่อทำลายเป้าหมายระยะไกลในทางลึก เช่น กองบัญชาการ คลังอาวุธ หรือที่ตั้งระบบเรดาร์ของฝ่ายตรงข้าม หัวใจสำคัญคือระบบนำวิถีที่แม่นยำสูงด้วย GPS และ INS ซึ่งทำให้จรวดมีค่าความคลาดเคลื่อนน้อยกว่า 40 เมตร นี่คือความแม่นยำระดับผ่ากลางเป้า ที่ทัดเทียมกับเทคโนโลยีจรวดชั้นนำระดับโลก และมีรัศมีการทำลายที่รุนแรงถึง 70 เมตร รถฐานยิงสามารถทำการยิงได้อย่างต่อเนื่อง โดยใช้เวลาห่างกันเพียง 10 วินาทีต่อ 1 นัด แสดงถึงการเตรียมความพร้อมรบที่รวดเร็วและเด็ดขาด การส่งมอบครั้งนี้จะไม่ใช่แค่การทดสอบอีกต่อไป แต่มันคือการใช้จริงยิงจริง ต่อมาคือความภูมิใจในฐานะอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทย นั่นคือต้นแบบรถฐานยิงจรวดไหลลำกล้องอเนกประสงค์แบบ D11A ที่ถูกออกแบบมาเพื่อความยืดหยุ่นสูง นี่คือแพลตฟอร์มที่สทป.พัฒนาร่วมกับบริษัทผู้ผลิต เพื่อตอบสนองความต้องการของกองทัพบก ในการมีระบบควบคุมการยิงที่รองรับจรวดได้ถึง 3 ขนาดหลัก เช่น จรวดขนาด 122 มิลลิเมตร มีระยะยิง 40 กิโลเมตร ไปจนถึงจรวดขนาด 306 มิลลิเมตร ที่มีระยะยิงไกล 150 กิโลเมตร และที่สำคัญที่สุดก็คือ สามารถรองรับจรวด Predator Hawk ขนาด 370 มิลลิเมตร ซึ่งมีพิสัยการยิงไกลถึง 300 กิโลเมตรครับ การที่กองทัพไทยมีขีดความสามารถยิงได้ไกลถึง 300 กิโลเมตร ในอนาคต จะทำให้กองทัพของเรามีอาวุธโจมตีในระดับยุทธศาสตร์ ที่สามารถครอบคลุมเป้าหมายได้กว้างไกล และเป็นองค์ประกอบสำคัญในการยกระดับขีดความสามารถในการป้องปรามที่ทัดเทียมกับมหาอำนาจ หรือประเทศที่มีเทคโนโลยีจรวดนำวิถีขั้นสูงได้ครับ ปิดท้ายด้วยอาวุธสนับสนุนในสนามรบ ปืนใหญ่เบาขนาด 105 มิลลิเมตร แบบ CS/AS2 ที่จะถูกส่งมอบให้กับกองพลทหารปืนใหญ่ แม้จะเป็นปืนใหญ่ประเภทลากจูง แต่ก็มาพร้อมเทคโนโลยีที่นำสมัย คือระบบค้นหาพิกัด และชี้ทิศอัตโนมัติด้วย GPS ทับ INS จุดเด่นของปืนใหญ่ชนิดนี้คือสามารถทำการยิงได้โดยไม่ต้องใช้งานแผนที่ ทำให้ขั้นตอนการเข้าที่ตั้งยิงรวดเร็วมาก นอกจากนี้ยังสามารถพับลำกล้องเพื่อเคลื่อนย้ายได้อย่างคล่องตัว เหมาะสำหรับการสนับสนุนการรบของทหารราบในแนวหน้า และมีระยะยิงไกลสุดที่ 20 กิโลเมตรครับ การส่งมอบอาวุธยุทโธปกรณ์ทั้ง 3 รายการนี้ ถือเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความสำเร็จของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทย เราสามารถสร้างอาวุธที่มีความทันสมัย มีความแม่นยำสูง และมีความสามารถเชิงยุทธศาสตร์ที่ทัดเทียมในระดับสากลได้แล้ว ระบบจรวดไหลลำกล้อง DTI 1G และ D11A สามารถมอบความเด็ดขาดในการป้องปรามให้แก่กองทัพไทย ส่วนปืนใหญ่สนาม CS/AS2 มอบการสนับสนุนที่แม่นยำในแนวหน้าด้วยความคล่องตัวสูง ยิงและเผ่น ถือว่าเป็นไอ้ตัวแสบของสนามรบ อาวุธใหม่เหล่านี้คือเครื่องยืนยันว่ากองทัพไทยมีความพร้อมสูงสุด และพร้อมที่จะใช้ความสามารถเหล่านี้ในการรักษาอธิปไตยของชาติในทุกสถานการณ์ บอกเลยลุงข้างบ้านอย่าซ่า แล้วคุณผู้ชมล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับอาวุธใหม่ทั้ง 3 รายการ และการพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศของไทยในครั้งนี้ คอมเมนต์บอกแอดมินที่ด้านล่างได้เลยครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารด้านความมั่นคงของไทยที่น่าสนใจ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ